แล้วนะครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะ
นะครับพร้อมเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะรางวัลต่อไปนะคะรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะได้แก่โรงเรียนหนองไผ่ค่ะโดยท่านผู้อำนวยการชนินสะพรั่งนะคะขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
ครับ รับถ้วยรางวัลพร้อมเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล 15,000 บาทครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้แก่โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ค่ะโดยท่านผู้อำนวยการประเสริฐชำนาญพันธ์ค่ะ
ครับรับถ้วยรางวัลพร้อมเกียรติบัตรพร้อมกับเงินรางวัลอีก 20,000 บาทครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเรียกว่าขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดเลยนะคะสองรอบแล้วนะคะเมื่อวานนี้เราก็แข่งขันรอบตัดเชือกกันที่นี่นะคะ ขอให้โรงเรียนที่ได้รับรางวัลนะคะทุกโรงเรียนนะคะมาถ่ายรูปร่วมกันนะคะ